ตอนนี้แอดมินก็อยู่บ้านพ่อชัยแม่หนอมเนาะค่ะเนาะเพราะว่า กะ หลายปีที่แล้วพญานาคได้ขึ้น โทรทัศน์เพิ่นนะคะที่เป็นข่าวฮือฮากันในสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ครบรอบ วันเกิดรอบครบรอบไหว้ครูเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อาจารย์ต้อมก็ได้มาเป็นโหราเจ้าพิธีเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์รัวๆนะคะ อันนี้คืออาจารย์ต้อมนะคะสำนักดวงธรรมบรรลุนะคะ เพิ่นตั้งสำนักปฏิบัติธรรมเพิ่นงวดที่แล้วนะเพิ่นก็ ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเพิ่นนิมิตฝันฝันก็ฝันแม่นแม่นได้ผู้ละห้าหมื่นผู้ละแสนเนาะค่ะเนาะ แอดมินก็สิพาตามติดฮอดตำหนักเพิ่นเนาะค่ะ
พระพุทธพระมงคลพระสงฆ์พระอริยเจ้าทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาแม่ผู้ขาไปแม่ผู้ขาได้มาจากเมืองแก้วผูกแขนแล้วให้แม่ผู้ขาจงอยู่เย็นเป็นสุขผูกแขนแล้วให้แม่ผู้ขาอายุมั่นขวัญยืน ผูกแขนแล้วให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสัพพะเคราะห์สัพพะ สัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรขอให้หายณมื้อนี้วันนี้ขอให้อยู่ดี ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้แม่ผู้ขามีสุขภาพแข็งแรงเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้าได้พึ่งพาอาศัยในภายภาคหน้าด้วยเถิด สาธุ
ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์รัวเนาะค่ะแอดมินเห็นนะคะสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งรูปพญานาคที่ขึ้นในจอโทรทัศน์เพิ่นเนาะค่ะติดอยู่ผนังผนังทั้งพุ่นเนาะ แต่ว่าแอดก็สิพามาเบิ่งตรงที่ว่าพญานาคเพิ่นขึ้นโทรทัศน์นะคือตรงนี้เนาะค่ะเนาะโทรทัศน์เครื่องนี้นะคะ ที่พญานาคขึ้นรถเพิ่นเพิ่นก็เลยจัดไหว้ครูไหว้บวงสรวงอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ เพิ่นสิจัดงานขึ้นทุกปีทุกปีนะคะโทรทัศน์เครื่องสีดำเนาะค่ะเนาะ แอดมินจะพาไปเบิ่งว่าตอนเพิ่นขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์แบบใดบนจอโทรทัศน์เนาะค่ะเพิ่นได้ถ่ายรูปติดผนังไว้อยู่เนาะ อันนี้คืออาจารย์ต้อมเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี เห็นรูปที่ติดอยู่ผนังรูปคล้ายๆงูบ่ค่ะเดี๋ยวจะซูมให้จักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะที่เพิ่นได้ออกข่าวฮือฮากันหลายปีที่แล้วเนาะโทรทัศน์เพิ่นอยู่ซื่อก็เป็นลายงูขึ้นมาตัวบักใหญ่เนาะค่ะ ช่วงนั้นก็ฮือฮากันหลายแล้วก็ถูกเลขถูกเบอร์กันหลายเนาะค่ะถูกซุงวดซุงวดเลยเชื่อกันว่าพญานาคมาให้โชคเนาะค่ะ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลให้ เอฟ ซี พิจารณาใช้วิจารณญาณก่อนซื้อเนาะค่ะ
อ่าสาธุ อ่า
รูปของพญานาคที่ขึ้นจอโทรทัศน์เพิ่นนะคะเจพ่อ
ไอ้นั่ง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
จับจับอ้อม
อ้อม
อ้อม เอาผู้เฒ่าอันแก่ยับเข้ามาตุ่มกัน
เอามารับพรมาร่วมพิธีไปนำกันเนาะค่ะมื้อนี้เอาโชคเอาชัยไปนำกันเนาะ ได้สุด ค่ะ
วันนี้ได้เลิกงามยามดีเนาะ แก่ผู้ใหญ่ผู้เฒ่า ได้มาหุ่มมาโตมกันมื้อนี้สิพาสู่ขวัญตุ่มขวัญ ถือว่าเป็น งานมงคล งานครบรอบรอบอายุวัฒนะสิริมงคล ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการไหว้ครูประจำปีนำ จังได้ได้ มาเฮ็ดประกอบทำพิธีบวงสรวงเชิญเทวดาเทพารักษ์ขอขมาคุณบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า คนเฮามีครูครูคนแรกคือคุณบิดามารดา ครูที่สองครูหัดครูเขียน ทุกอย่างมีครูหมด เอาวันนี้ได้ปฐมฤกษ์ ก็ สิได้กล่าวองค์การ สาธุวันนี้ข้าพเจ้าในนามอาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุสถานปฏิบัติธรรมภูผาขาวนาคราช โหราพระราชทาน คนดีศรีสยามญาณสังวร รับจากสมเด็จพระญาณสังวรพระสังฆราชสังฆปรินายก องค์ที่สิบเก้าแล้วก็ซึ่งได้รับประทานโล่พระราชทาน จาก พลเอกพินิจจุลวานิช ของ องคมนตรีรัชกาลที่เก้ามื้อนี้สิขอทำหน้าที่ บัณฑิตพราหมณ์ ซึ่งได้เรียนมาจากวัด มหาวิทยาลัยพราหมณ์เชตวันอุบลราชธานี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วจะได้กล่าวองค์การอัญเชิญเทวดาเป็นอันดับแรก จุดเทียนบายสี สาธุอิมินาสกการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอหังวันทามิภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุสัพเพ กาเม จรุเป คิริสิขรตเท จันตริเควิมา เน ทีเปรัตเท จะคเมตรุวนาคหเน เคหวัตุมิเค เต ภุมมาจยันตุเทวาชรัทธรวิสเม ยขคันธปนา คา อิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโร ยัมปทัน ตา สาธุข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญเทพเทวดาเจ้าทุกทิศสารทัศทุกทิศชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่พันเมืองบาดาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่น้อยธรณีเทสาสา มเหสักลักบ้านผู้มีฤทธิ์ที่แก่กล้าทั่วพื้นปัตตภีข้าพเจ้าขออัญเชิญสักขีเป็นพยานในงาน อายุวัฒนามงคลในรางวัลไหว้ครูประจำปีของอาจารย์ชัยมื้อนี้ก็ขออาราธนานิมนต์ลงมาเป็นสักขีประธานณกาลบัดนี้เทิน สาธุสาธุพุนโตเทวาสังฆโยสหัสสะเทวาสังฆาจาสัพเพอินทาปมามามายังสารติเทวา รักขันตุสัพพทานาบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมกล่าวประดิษฐานอัญชุลีปนมน้อมเนื้อขึ้นเสียโรดเทพเจ้าจงเปรียมปีปาโมดมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์อาติยาวงศ์อันเรื่องเดชอีกทั้งท้าวเทพเทเวศทุกทิศา อันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณตากลมมาเชยชมอยู่ในเนื้อมาสู่เหือในหิงทั้งขวัญตีนและขวัญมือขวัญสะดือและท้องน้อยอย่าขาดคอยให้มาอยู่ประจำตัวว่ามายื้อขวัญเอ้ยขวัญนมไม่มาอยู่ เอาฝ่ายมากจาก พระพาชริเป็นลมปากขอเชิญพญานาคสิเป็นสอยสังวานขอเชิญพระการสิเป็นดวงใจเมื่อจะทำพิธีอันใดสิ่งใดเมื่อใดก็ขอให้สำเร็จดังใจหมายทุกประการณชาติเงินไหลนองทองไหลมาได้เป็นมหาเศรษฐีนาโคตการณวันเทิน
สาธุ แต่ซึ่ง งวดนี้ก็หกหกนี่เป็นที่
สาธุสาธุสาธุพระพุทธล่างนาพระธรรมล่างทุกพระสงฆ์ขเพิ่มสุขสวัสดีมีชัยอิติปิ
เลขงามนะคะที่ตรงกับเลขปู่นาคเฮาเด้อค่ะเด้อเอฟ ซี ค่ะ
เพิ่นฝันว่าก่อนมางานเพิ่นฝันว่าอั่น
โสภควาในโลกลาบ่มีไผสูได้มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานิ
ขับรถไปชนเด็กน้อยตาย
อืม
นัง
อาจารย์ต้อม
ปุเรตวาบารมีสัพพะบัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหโตเมชยมังครัง
เอฟ ซีท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอให้โชคๆมั่นๆนะคะเด้อหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เสี่ยงเด้อค่ะหกหกนะคะเอฟ
ชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหอิสยะสุสมังคะเรอปาราชิตปัลลังเกปนิสิเสปตากิเนมโนทิตังสติอันดาปัญญาบารมีจงบังเกิดนักการละบัดชนีเทิน
ซีค่ะ
เนาะ เสร็จพิธีในการ บายสีสู่ขวัญ